สมาคมฌกสอสมแจ้งยอดสมาชิก ยอดเงินสงเคราะห์ และยอดหักสมาชิก ประจำรอบเดือนธันวาคม 2565 สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มาแจ้งผลการประชุมของสมาคมฌกสอสมนะคะ ซึ่งได้ทำการประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2565 ยอดรับรองสมาชิกจาก 1 พฤศจิกายนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ รายการที่สรุปจากที่ประชุมก็มีดังนี้นะคะ ยอดยกมาจากเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ มีสมาชิก 143,581 คนค่ะ มีสมาชิกเข้าใหม่ในรอบเดือนนี้นะมีทั้งหมด 139,910 คนค่ะ มีสมาชิกที่ขอคืนสภาพ 3 คน มีสมาชิกที่ลาออกในรอบเดือนธันวาคมนี้ 40 คน มีสมาชิกที่ถึงแก่กรรมรอบรับรองเดือนธันวาคม 2565 628 คนค่ะ มีสมาชิกที่ถูกคัดชื่อออกในรอบรับรองชุดที่ 6/2565 490 คนนะคะสำหรับผู้สมรสและเจ้าหน้าที่ที่ต้องตัดชื่อออกเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือคุณสมบัติไม่ถูกต้องนะคะ 64 คนทำให้เดือนธันวาคม 2565 นะคะ รอบรับรองนี้มีสมาชิกทั้งสิ้น 1,182,272 คนค่ะสำหรับรายการหักก็ลดลงแล้วนะคะ แต่เดิมเราเคยหัก 50 สตางค์เดือนธันวาคมนี้เราจะหักศพละ 45 สตางค์ค่ะ ก็เป็นไปตามสัญญาที่ทางสมาคมบอกไว้นะคะ ว่าจะหักลดลงกว่า 50 สตางค์ค่ะ เริ่มเดือนแรกนะคะ สมาชิกแต่ละคนจะถูกหักในรอบเดือนธันวาคมนี้นะคะ 282.60 บาท 60 สตางค์ค่ะสำหรับเงินสงเคราะห์ที่จะจ่ายแก่ทายาทในรอบเดือนนี้นะคะ ก็ 532,022.40 บาท 40 สตางค์ค่ะ อันนี้โดยประมาณนะคะ อาจจะไม่ได้ครบทุกบาททุกสตางค์ตามนี้ค่ะ หักได้เท่าไหร่สมาคมจ่ายให้ทายาทหมดนะคะ ไม่มีการหักหน้าที่จ่าย ไม่ได้เสียค่าอะไรเลยค่ะ รอบแรกก็จะได้เยอะที่สุดนะคะ รอบต่อไปก็ภายใน 90 วัน หรือมากสุดก็ไม่เกิน 120 วันค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลจากการประชุมประจำเดือนธันวาคม 2565 ให้ทุกท่านได้ทราบเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ